สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางหุ้นเยอรมันนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง นะครับ ก็วันแรกขอพูดอะไรนิดหน่อยนะครับ คือแต่ละหุ้นของวันแรกเบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะดูแนวทางไปก่อนแล้วกันนะครับ และอย่างวันนี้หุ้นเดินขี้เหร่มากนะครับ หุ้นเดินขี้เหร่มาก ไม่รู้เป็นอะไรไปโดนตัวอะไรขึ้นมาไม่รู้โดนขี้เหร่ไปเลยครับสำหรับเยอรมันเปิดที่ลบครับ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สี่ สาม สอง เก้า ครับ ศูนย์ สี่ สาม สอง เก้า เด่นสุดเยอรมันที่จับได้คือ สาม เก้า เก้า สาม ผมว่าน่าจะยังอยู่ครับเนาะถ้าขาลูกขาวิ่งจัดเก้าแล้วกันครับขาลูกขาวิ่งจัดเก้านะครับ วิ่งบนรุ่นล่างเก้านะครับ ถ้าใครชอบเลขที่ผมวางตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับและถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับ สามคู่ที่ผมชอบนะครับ สามคู่ที่ชอบ สอง สาม สี่ เก้า ครับ ห้า สาม หนึ่ง เก้า ครับ แปด สาม แปด เก้า ครับสาม เก้า เก้า สามารถเก้าบนเข้าไปครับ สามตัวครับ เก้า สอง สาม เก้า ห้า สาม เก้า แปด สาม เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า แปด แปด ครับ เยอรมันค่ำคืนนี้ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอทีดาวโจนส์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีสวีดัสครับผม